สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา รอพี่ปุยกันนะครับ แต่ก่อนที่จะรอพี่ปุยมี ขบวนรถนะครับ เข้ามาก่อนด่วนแปดสามที่พี่ปุยทำ รถเร็วหนึ่งหกเก้านะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ยะลานะครับ ขณะนี้ขณะนี้ขบวนรถล่าช้าศูนย์นาทีนะครับ ก็คือรถตามเวลานะครับ เดี๋ยวเรามารอรถกันครับ ขณะนี้ได้เวลาหนึ่งหกเก้าเข้าบ้านโป่งแล้วนะครับ เดี๋ยว รถจะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา ตอนรถมากันเลยดีกว่านะครับ คาดว่าน่าจะช้านิดนึงนะครับ มาแล้วครับหนึ่งหกเก้านะครับ ได้ยินเสียง คิว เอส วาย แล้วนะครับ มาแล้วครับ เปิดไฟกระพริบมาแล้วนะครับ คิว ซี นะครับ เดี๋ยวเลขอะไรมาดูกันนะครับ คิว ซี นะครับ คิว ซี คิว ซี ห้าสองสามสามนะครับ รถจาก คิว เอส วาย นะครับ เข้าบ้านโป่งนะครับหนึ่งหกเก้ากรุงเทพอภิวัฒน์ยะลานะครับ อันนี้เป็นรถบชทนะครับตอนนี้
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง
อ่ารถนอนนะครับ รถนอน
มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง
โตกิวกับรถนอนโตกิวเหมือนกันนะครับ
โปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเก้า หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ไปทางสถานียะลาครับ เก้าเมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว
รถออกแล้วนะครับ
จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี โพธารามราชบุรี ปากท่อเพชรบุรีชะอำหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ผมยืนยืนอยู่ตรงรถนอนแอร์พอดีนะ รถออกแล้วนะครับ ได้ยินเสียง คิว ซี เปิดหวีด วันนี้ใช้เวลาเดินรถใหม่นะครับ ก็จะมาช้านิดนึง ตามปกติแล้วรถ ถ้าเป็นตารางเก่ารถจะมาตอนช่วงเย็นๆนะครับ เราเล่นหนึ่งหกเก้าออกบ้านโป่งเลยครับ สถานีสัตว์ที่จอดคือสถานีโพธารามนะครับ โพธาราม ราชบุรี ปากท่อ ชะอำ สถานีหัวหินนะครับ เพชรบุรีชะอำก่อนนะ เอ๊ะ ผมก็ไม่แน่ใจนะลืม แต่อีรู้คือรถออกไปแล้วนะครับ ท้ายเรียบร้อยครับหนึ่งหกเก้าไฟสัญญาณเรียบร้อยนะครับ สีแดง สถานีบ้านโป่งก็อยู่ในระหว่างการก่อสร้างสถานีใหม่นะครับ จึงทำให้ขบวนรถ ทุกขบวนจะต้องจอดที่ชานชาลาใหม่นะครับ ที่กำลังก่อสร้าง ส่วนสถานีก็ เรื่อยๆครับ ตอนนี้กำลังทาสีแล้วนะ ต่อไปรถชานเมืองสามห้าหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกที ตอนรถชานเมืองมาเลยนะครับ ถัดไปที่เข้าบ้านโป่งคือรถชานเมืองสามห้าหนึ่งนะครับ ปลายทางราชบุรีนะครับ นี่สถานีนะย่าน ย่านสถานีนะครับ นี่นะ นี่นะ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่ฮะ รถล่าช้าสามนาทีนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันตอนรถ ใกล้เข้ากันดีกว่านะครับ ขณะนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที ขบวนรถ โดยสารชานเมืองที่สามห้าหนึ่งต้นทางจากสถานีธนบุรี ปลายทางสถานี ราชบุรีนะครับ เข้าสู่สถานีบ้านโป่งนะครับ ขบวนรถล่าช้ามากว่ากำหนด สิบเอ็ด นาทีครับ เดี๋ยวคลิปพี่ปุ้ยผมขอทำแยกนะครับ หัวรถจักรใช้เป็น หัวรถจักรอะไรเอ่ย จี อี เอ นะครับ รถจักร จี เอ มาแล้วครับ จี เอ เลขอะไรมาดูนะครับ ใหม่เลยนะ สี่ห้าสี่หกครับ รถมาหกคันนะครับ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ
รถจอดแล้วนะครับบ้านโป่ง
ขบวนรถจอดเทียบบริเวณชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาชานเมืองขบวนที่สามห้าหนึ่ง หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางธนบุรีปลายทางสถานีราชบุรีครับ สถานี นครชุมคลองตะคด โพธารามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ขณะนี้ได้ให้สัญญาณ นะครับ ให้สัญญาณปล่อยขบวนสามห้าหนึ่งนะครับออก บ้านโป่งครับ พี่ช้างนำขบวนนะครับสี่ห้าสี่หก รถออกไปแล้วนะครับ ต่อไปเป็นรถด่วนแปดสามแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำคลิปแยกนะครับ เพราะว่า ของเด็ดมันต้องแยกนะครับ <laughs> นะพี่ช้างนะพี่ช้างร้อง เป็นปัน เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สำหรับวันนี้ ก็ ลาจากคลิปนี้ไปนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ